ครับกลับมาอีกครับ สวัสดีครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆครับ อืม นั่งสวนทางครับ ขี่เตอร์ คือกันครับ <laughs>
ยายยายย่ำหาแล้วอยู่
ข้าวใหม่เริ่มออกแล้วครับข้าวใหม่ ครับอาจจะ ย่างไวแหน่จักหน่อย บรรยากาศตอนเช้าๆ มื้อวันพุธอาจจะ คนอาจจะบ่หลาย นะครับมีผักบัวหัวหอม มีผักบัวหัวหอม มีส้มโอ ครับมีก้อย มีขนม กระบอง
ปลูกแล้วข้าวโพดบานนี่บ่ให้ดูบ่ได้
อืมตลาด ปลาก็ค่อนข้างจะเงียบๆนะครับมื้อนี้ เราย่างมาตลาดปลาครับลองย่างมาตลาดปลาลองเบิ่ง ก็สิบ่ครึกครื้นคือวันเสาร์ครับ ตลาด
แล้วแล้วที่ไม่ยัน
จานจักบาทน่ะ
จานละร้อยค่ะ
อืม
โลก็ได้ค่ะโลสองร้อย
อืม มีกบมีปลา มีหอย ปู มีกบ
ตัวน้อยเนี่ยตัวน้อยมันก็ใหญ่
อันมันนี่นะ เป็นหนึ่งมาคู่ ขายที่ไหนละบ้าง
ใบกระท่อมก็มี เบิดแล้วครับตลาดปลามื้อนี้ก็วันพุธอาจจะ คนบ่ค่อยหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวย่างมาตลาดผ้าไป มันก็เป็นโซนไผโซนมันอยู่ครับ ตลาด ผ้าตลาด โซน โซนอาหาร โซนผัก โซนเสื้อผ้า ครับมีหลาย เลือกบ่ทันดอกครับมันหลายโพด ถึงจะเป็นวันพุธคนก็หลายอยู่เฮ้ยครับ แม่ค้าแม่ค้าก็หลายอยู่เว้าผิดเว้าผิด วันเสาร์แฮ่งหลายกว่านี้ ครับ ผู้ใดมักแบบใดก็เลือกเอาครับ รองเท้าก็มี
มาเพิ่มของเฮาอีกก็ต้องขึ้น
ครับ จบแค่นี้นะครับ